ผม เลสนาวโอเค นี่เราอยู่กันในเกม Animus นะครับผม นี่ผมก็ได้ใส่หูฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะให้ทุกคนได้ยินเสียง ผมอย่างชัดเจนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Animus กันนะครับ กราฟิกของก็จะเลื่อนเป็นนั้นก็จะเป็นแบบ เอฟเฟกต์ก็จะแบบโอเค control New Game เราก็จะมาเล่นกันนะครับผมถ้าจะดูแหลกๆก็ผมก็อัดคลิปด้วยนะ iPhone ชาร์จแบตเต็มยังยังครับ ตอนนี้ก็แม่มาอยู่บ้านนะครับก็ ไปซื้อของ ก็มีโอกาสนะครับก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย จะมารีวิวนะครับผม คลิปเกมผมก็อาจจะลงช้านะครับผมก็ผมทำเต็มที่แล้ว ทุกคนดูเพื่อความสนุก ขอบคุณสำหรับแปดซับมากครับผม เนาะก็จะมาดูเนื้อเรื่องกันเนาะ มาดูดีกว่าไร้สาระ อืม ก็ลื่นอยู่นะ โหแหลกมากเลยตอนอัดคลิปนะ มันก็คล้าย Dark Soul อยู่นะ ใครไม่เคยเล่น Dark Soul ก็ เสียใจด้วยคุณพลาดมากๆผมเคยเล่นใน พี ซี นะครับ มานี่ ปีศาจชั่ว มันก็เหมือน Dark Soul นะครับ มันก็ดูหน่วงๆเหมือนใน Dark Soul อะ ผมยกให้มันเป็นเกม Dark Soul ในมือถือเลย อึบอึบ อึบอึบ อึบ อึบอึบอ่านั่นแหละ ก็นั่นแหละ สามลุมหนึ่งอะเอาไงอะ เอาไงป้องกันเนี่ย อืม มาดิ มา มาสิมาดิมาดิมาดิก็มันอยู่ สามลุมหนึ่ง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 แล้วมันก็ไม่ได้หนักหัวพ่อมึงนี่ครับ มันก็ไม่ได้หนักหัวพ่อไง ก็ไม่ได้หนักหัวพ่อมึงนี่ ก็ใช้นี่ไปเลย จะตายแล้วผมจะตายครับ ผมจะตายครับทุกคน อุ้ย อึ๊บ ว้าวภาพก็ใช้ได้นะครับ โหว้าว จะดูหน่วงหน่วงเหมือนคน เป็นเสียงเพลงอย่างเสรีภาพนะครับ เป็นอัศวินที่จงรักภักดีนะครับ ทำไมผมเลือกปรับเป็นภาษาอังกฤษเพราะมันไม่มีภาษาไทยนะครับ ทำไมมึงไม่ให้กูไปช่วย นะก็จะดูแหลกๆอะแต่มันลื่นนะครับผม มันอาจจะเป็นที่ผมอัดคลิปด้วยนั่นแหละ อู้ลืมหลบ ทำไมกูไม่กดออกแบบนี้วะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ก็โจมตีสักทีสิก็โจมตีแล้วก็กดออกไง นี่ไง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  นี่ไงนี่ไง ก็ตกกดตรงนี้ ไม่ค่อยถนัดแบบนี้เลย มันไม่มีไม้ตายให้เลยอะ สู้ยากมากไอตัวนี้บอสน่ะ ต้องรัวๆมันยากจริงๆอะ มันยากจนแบบพูดไม่ถูกอะ แต่มันก็ไม่ได้ยากมากนะบอสนะ ก็ไม่ได้ยากมากมันก็ไม่ได้ยากมาก เจ้าไงเจ้าไงเจ้าไงมึงฆ่าเพื่อนกู อือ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 สู้ต่อเนื่องสู้ต่อเนื่อง อือ หมวกมันพับจีเลย พับจีเวอร์ชัน Dark Soul ก็ การรีวิวครั้งนี้ก็ ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ เราไม่ให้ดูอีกเราจบโดยค่า ตัวหนึ่งดีกว่าอนิมัส ก็ รางวัลความสำเร็จ อาจจะรีวิวไม่มาก ไม่แน่เรามาทำอะไรวะกอดเหรอ ก็ไม่รู้ ไปต่อ เรายังไม่ได้ปราบบอสเลย โอเค ก็คล้ายๆ Dark Soul นะครับ มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผม เสียงชัดไหมดอก เออ ผมจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ ด้วยนะครับ นี่ไอ้พวกนรก อัปเดตดาบมาใหม่ ไปเลย พับจี มาเลยพี่น้อง อือใช้ได้ ใช้ได้ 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 แมงป่องสันขวาน ใช้ได้ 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 เอาไว้คลิปผมเต็มจอนะครับ เพราะผมอัดคลิปโดยการเต็มจอทุกอย่างนะครับผม ดาบนี้แม่งดีมากนะ อือ เหมือนหล่อ เหมือนหล่อ ไม่โดน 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 ยัดมา โอ้โห อย่างเท่ รู้สึกว่า frame rate จะตกชิปเลย ก็ขอลาไปในเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ด้านล่างนะครับ